ส้มโอเยอะแยะนะครับถึงฤดูนั้นแต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ หลุดแล้ว ออกแล้ว หนึ่งสองสามสี่
นี่ใหม่บ่เค้ก
ห้าหกฮะ
นี่ใหม่บ่
ไม้อะไร เดี๋ยวใช้วิธีการไล่เอานะครับ ขึงแหไว้แล้วก็ไล่ ปักกลางหรือเปล่า
ปักปักอยู่มาดู แหลูกมันสิจมลงใต้ดินนะ
สั้น สั้นไป
ก็ปีนเขาไปดึบดึบ แล่นเลาะฟังมากเลยแล่นเขาเลย ไล่คนละฟังเลยจกน้ำดูดน้ำอันนี้
เอาเอารถเอาวะ
บ่บ่เอามือเอาเอา ยกน้ำเชื่อมน้ำหยังอ่ะนะ
หอยครับมีแต่ตัวใหญ่เลย
มีบ่ล่ะ ติ๊ก
ฮะ
เขาให้จักตัวบ่เอาลง <laughs> ว่าเขาไปเลยติ
เอา
เอารูปบาท มีสักตัวไหม มันเรียนบูกลับโนก็ได้เนาะ โอ้ปานนจันทร์นั่น นวลจันทร์นี่
ผมจะไม่เอาของแกละ
บ่เอาแม่นบ่